สวัสดีค่ะ พบกับมีนอีกแล้วนะคะ Unicorn Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต่ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีลูกค้ามาตัดไหมนะคะ วันนี้ลูกค้าเสริม ไหมหน้าผากเนาะ ตัดไหมหน้าผากวันนี้
ใช่ น้องทำหน้าผากไปวันนี้ครบ14 วัน
โอเค สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้จะพามาดูตัดไหมครบ 14 วัน เสริมหน้าผากนะคะ นี่เลย สวัสดีค่ะคุณมิก <laughs> คุณมิกสู้ๆ นี่นะคะ
สวยมากปังมาก
นี่คุณมิกเป็นสิวใช่ไหมคะ หรือว่าอะไรอ๋อ
ใช่เป็นสิว
แม่
<laughs> สิวสาว สวัสดีค่ะ 7 คนดูนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะ เพื่อรับสิทธิ์นะคะ ลดโปรโมชั่นลด 2,000 ค่ะ สำหรับหน้าผากนะคะ รับแค่ 10 เคสเท่านั้น นี่จะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ วันนี้พี่ต่ายตัดไหมให้คุณมิกนะคะ แผลสวยมาก คุณมิกมีวิธีการดูแลแผลยังไงคะ ทำไมดูแลแผลได้ดีขนาดนี้เลย
ก็ทำความสะอาดแผลทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะเช็ดน้ำเกลือแล้วก็ทาขี้ผึ้งตามที่คุณหมอ
ตามที่คุณหมอแนะนำเลยเนาะ
แนะนำเลย ใช่
คุณแม่แบบนี้ถือว่าแผลดีไหมคะ
แผลดีค่ะแผลสวยเลย
แผลสวยเลย
แต่อาจจะมีเป็นแค่สะเก็ดนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าแผลสวยมาก ผม
คุณแม่บอกว่าแผลสวยมาก
ใช่
เนาะ เจ็บไหมคะตัดไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะตอนแรกก็เสียวๆแต่ว่าพอทำแล้วไม่เจ็บเลยพี่เขามือเบามาก
ไม่เจ็บเลยโอ้โห ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ คุณหมอคือเย็บแผลดีมาก นี่เลยความโหนกความนูนนะคะ ปังไม่ไหวแล้วแม่
ใช่
สวยมากค่ะ คือรับกับจมูกมาก แม่มีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ก็ฝากโปรโมชั่นนิดนึงเนาะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างเอ่ย
ฝากโปรโมชั่น โปรโมชั่นตอนนี้มีลด 2,000 นะคะสำหรับใครที่
ทุก หัตถการเลยใช่ไหม
แค่เสริมหน้าผากนะคะ
เนาะ
ลด 2,000 จากราคา 16,900 ลดเหลือ
ลดแล้วลดอีก
14,900 นะคะ ไม่รวมค่ายานะคะ ถ้าเป็นหล่อโม จาก 59,900 ตอนนี้เหลือ 49,900 เท่านั้นนะคะ
ถูกไม่ไหวนะเนี่ย
ใช่แล้ว ปังไม่ไหวด้วย สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ สามารถทักเข้ามาในเพจ Unicorn ได้เลยนะคะ มีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ คลินิกเราจะมีทั้งเสริมหน้าผาก เสริมจมูก ร่องแก้ม ทำตา ทำปากนะคะ มีหมดเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจ ติดต่อเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ สวยมากๆเลย คุณมิกมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ ชวนเพื่อนมาทำเลย
อ๋อ อ่ะถ้าใครสนใจอยากจะเสริมหน้าผากนี่แนะนำยูนิคอร์นเลยค่ะเพราะว่าคุณหมอมือเบามากแล้วก็ให้คำแนะนำได้ตรงจุดนะคะแล้วก็แผลสวยมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบอาการบวมช้ำไม่มีเลยแบบช้ำน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยใช่
อื ม ค่ะ
แต่วันแรกเลย
ขอบคุณมากนะคะ
อืม
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มินขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วจะให้คุณมิกไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็ขอฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจ จากราคา 16,900 บาท ตอนนี้เหลือ 14,900 บาทนะคะ ก็คือลด 2,000 แบบจุกๆไปเลย รับแค่ 10 ท่านเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจทักมาได้เลย มีแอดมิน ตอบ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีนจะให้คุณมิกไปพักผ่อนนะคะ เพราะว่าจะตัดไหมจะเสร็จแล้ว โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณมิก บ๊ายบายค่ะ